ขณะนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนเป็ดน้ำแอนปลาวาฬนะคะ อันนี้เรากำลังตักน้ำฝนนะคะ ที่ไหลลงมาจากปลายหลังคากระท่อมน้อยๆของเรานะคะ และเดี๋ยวเราจะเอาน้ำนี้เก็บไว้รดน้ำต้นไม้เนาะนี่นะคะ เสื้อแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะ เสื้อแบบเทามากสีดำกลายเป็นจะสีเทาดำอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเติมอาหารปลากันก่อนนะคะ เพราะว่า เติมให้เต็มไปเลยเนาะ นี่นะคะ ไหน โอเค รอบต่อไปเป็นเลขอะไรนะโทษนะลูกรอบ 16:00 นะคะ รอบที่3มันก็ดีเหมือนกันนะ อีรุ่นนี้มันไม่ต้องแบบให้ใครมาให้อาหารปลาให้เรา เราตั้งอัตโนมัติได้เลย อยู่ได้ประมาณสัก3 วันครึ่ง4 วันนะคะ ไม่เกิน นี่นะคะ น่าจะหมดขุนไหมลูก ใกล้เคียงอยู่ ได้ โอเค วิธีกดแมนนวลให้แม่หน่อยลูก ได้ พอดีอ่ะ โอเค นี่นะคะ ไหลลงไปแล้วนะคะ นี่คือความสุขของเรานะเนี่ย วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ไม่ค่อยมีแดดเนาะ ยังแบบอึนๆครึมๆอยู่นะคะ เมฆเยอะ เป็นส่วนใหญ่นะคะ ขอให้เรา ทำงานสักถึง4 โมงเย็นนะ แล้วค่อยตกนะคะ ให้คุณแม่ปลูกต้นไม้ก่อนวันนี้ แพลนปลูกต้นไม้เยอะมาก ที่ไปซื้อมาจากเมื่อวานนี้นะคะ ดูดูดู ดูดูดู โอเค อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการช่วยชีวิต ต้นมังคุดนะคะ เพราะว่าเขาสู้แดดไม่ไหวนะคะ เห็นไหมคะ เหลืองมากเลยจะตายแล้วอ่ะ คุณแม่ก็เลยจะช่วยเขานิดนึงโดยการ ทำมุงหลังคา ตะข่ายให้เขานะคะ ส่วนต้นกล้วยเดี๋ยว อาจจะยังไม่ต้องเนาะ เพราะว่ามันอาจจะได้ร่มเงาจากไอตัวของมังคุดอยู่ค่ะ อันนี้นะคะ เราก็วางเสา4เสานะคะ แล้วก็เอาสแลน มา วางไว้แล้วก็มัด4มุมนะคะ เดี๋ยวลองดูนะว่าจะช่วยเขาได้ไหม เพราะว่า <laughs> โอ้ตอนมานี่เขียวดกเลยนะคะ ตอนนี้น่าจะ เป็นลมไปนิดหนึ่ง อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไม้ไผ่นะคะ สูงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปทำ กำบังแดดให้ต้นทุเรียนนะคะ เราก็ เอาไม้ไผ่จากที่เราเอามาจากหลังคลองนะคะ แล้วก็ทำเป็นขึ้นเป็นตอนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ คุณแม่ เปลี่ยนใหม่นิดนึงเนาะสงสาร พี่ต้นกล้วย พี่ต้นกล้วยอยู่ข้างๆไม่มีเงาก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะ ให้เงาพี่ต้นกล้วยด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ จะได้แบบ เนาะโตไปพร้อมๆกัน นะคะ เพราะว่าพี่มังคุดก็ น่าอยากให้ฟื้นเร็วๆนะจ๊ะ นี่เห็นไหมคุณแม่ ปูไว้ให้อย่างดีเลยนะ รีบๆโตนะลูกนะ ดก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 ไม่มีวัชพืชใดๆทั้งปวงนะจ๊ะ เด็กๆของคุณแม่ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปลูก ต้นไผ่ รั้วนะคะ ที่ไว้สำหรับเป็นบังรั้วนะคะ ตลอดแนวนะคะ แต่คุณแม่ ซื้อมาลองก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลองดูกันนะว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ ต้นที่สองของเรานะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ แข่งกับฝั่งนู้นกันนะคะ ฝั่งนู้นเขาก็ทำงานกันอยู่เหมือนกัน พี่ๆกทม.ก็มาตัดแต่งต้นไม้นะคะ นี่ นะคะ นี่นะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ 3 แง่งนะคะ เราห่างกันประมาณสัก2 เมตรกันนะคะ เดี๋ยว เราทดสอบแล้วว่าถ้าแบบโตขึ้นเราอาจจะ แบ่งซอยช่องเป็นอีก2ต้นหรือ1ต้นหรือ3ต้นเดี๋ยวว่ากัน อันนี้ปลูกแบบเป็นแนวก่อนนะคะ เสร็จไปแล้วนะคะ 6 ต้นนะคะ ไม้ไผ่ริมรั้วของเรานะคะ เดี๋ยวเรา ปลูกห่างนิดนึงนะคะ เดี๋ยว ค่อยเอามาเสริมทีหลังนะคะ ให้เป็นแนวไปก่อนเนาะ ดู สุดยอด ไอตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ หญ้าแฝกอะค่ะ เขาไหลลงไปเยอะเลยนะ ประมาณเกือบ 1.50 เมตรเลย ความเอียง แต่ก็ยังมีชีวิตรอดอยู่ เพราะปกติเราปลูกลงมาน่าจะแค่แบบ เมตรหนึ่ง อันนี้มันไหลลงไป 1.20 เมตรเลย สงสัยแบบดินสไลด์ แต่ก็ยังคงมีชีวิตอยู่ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะ ปรุงดินเพิ่มนะคะพอดีว่าดินไม่พอนะคะ ก็ต้องปรุงนิดนึงนะคะแล้วแต่สูตร เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราเอาไข่ไก่มาผสมดีกว่าพี่เจน่าจะเต็มแล้วที่บ้าน ดูนะคะตลอดแนวว้าฮ่า ต่อวันต่อคืนนะลูกนะ รถแถวนี้ขับเร็วมาก นี่นะคะในที่สุด ก็สำเร็จแล้วนะคะในการปลูกไผ่ริมรั้วของเรานะคะทั้งหมด9ต้นนะคะ ว้าวรดน้ำ กันนิดนึงนะคะ นี่คือความภูมิใจของเราเดี๋ยวเราก็ค่อยๆปลูก ไปตลอดแนวนะคะก็เหมือนกับไอตัว อะไรอะหญ้าแฝกนะคะนี่เห็นไหม สุดยอดคือความภูมิใจของเรา นี่ดู เดี๋ยวเรานะคะ ทำเพิ่มนะคะเพราะว่าขาดไปนิดนึงเนาะ นี่เราก็ไปเอาไม้ไผ่จากข้างหลังมาเก็บไว้นะคะ อันนี้ทำเป็นตัวบังแดดให้ ต้นทุเรียนนะคะกับต้นมังคุดกันนะคะ สำเร็จแล้ว นี่นะคะคุณยายมาเช็คงานมาเช็คงานยายวิ <laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว ดูวิเช็คงานโอ้ทุเรียนคุณยายนี่ ไม่ยอมนะเนี่ย ทุเรียนไม่เป็นไรเลย กระท่อมของเราเดี๋ยวเราจะปลูกกัน นะคะ ยายเช็คงานนี่นะคะเราก็มา ทำที่บังแดดให้เขากันนิดนึงนะคะ เห็นไหมเขาอยู่คู่กันแดดน่าจะแรงเกินไป ต้องช่วยเขาก่อนในช่วงแรกนะคะ คุณแม่ก็ช่วยเขานะ เดี๋ยวเราลองดูก่อนอันไหนที่มันไม่ไหวอาจจะต้องช่วยทำหลังคาให้นิดนึง นี่นะคะก็เป็นอาหารของเรานะคะที่เราทำมานะคะอันนี้ต้มจืดไม่ใช่ต้มยำนะคะซุปเปอร์ ของคุณแม่นะคะลืมหรือยังสูตรเดอะช็อคอยู่กับคุณแม่นะคะ อันนี้นะคะต้มซุปเปอร์นะคะใส่เห็ดด้วยนะคะ นี่แล้วก็ ห่อหมกนะคะ ใบยอผัดไข่นะคะใช้เฉพาะ3ใบยอดเท่านั้นนะคะอ่อนมากแล้วก็ไข่เจียวหอมแดง มันคือฟินมากนะคะ